บ้านสองคอน ยินดีต้อนรับ
รู้หรือไม่ว่าทางตอนใต้ของอีสาน มีหมู่บ้านเล็กๆที่อบอุ่น วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ บ้านสองคอน อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
ครับยินดีต้อนรับ สู่บ้านสองคอนหมู่ที่สิบตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี บ้านสองคอนหมู่ที่สิบ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีการประกอบอาชีพทำการเกษตร และ บ้านสองคอน มีกลุ่มผลิตภัณฑ์ อยู่มากมายหลายอย่างเช่น การทำ กลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่ กลุ่ม ทำข้าวหมากสมุนไพร กลุ่มน้ำสมุนไพรกลุ่มจักสาน กลุ่มเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวชมบ้านสองคอน
อัตลักษณ์ของที่นี่คือ ผ้าไหมมัดหมี่ลายดาวล้อมเดือน ผ้าลายสวยที่ถักทอด้วยมือ และแรงศรัทธาของชาวบ้าน ทุกเส้นไหมผ่านการมัดย้อมด้วยความละเอียด จนเกิดเป็นลวดลายที่สื่อถึงความเชื่อในดวงดาว และความงดงามของแสงเดือนกลางท้องฟ้า ผ้าไหมลายดาวล้อมเดือนของบ้านสองคอน ไม่ใช่แค่ผ้าสวมใส่ แต่คือศิลปะที่สะท้อนจิตวิญญาณของคนอีสานใต้ วิถีอีสาน สะท้อนศรัทธา และความผูกพันผ่านงานบุญต่างๆ ที่เต็มไปด้วยความสนุก และความสามัคคีของชุมชน พูดถึงที่เที่ยวสวยๆของบ้านสองคอนก็ต้องที่นี่ แหล่งที่เที่ยวชุมชนห้วยซอม พื้นที่ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไหลผ่านทุ่งนาและป่าเขียวชอุ่ม แล้วอย่าลืมแวะจุดเช็คอินสุดเก๋สะพานเหล็กห้วยซอม ถ่ายมุมไหนก็ปัง แต่ที่พิเศษที่สุดคือกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ เริ่มจากกิจกรรมยอดนิยม ลงเยาะกินปลาซอม สัมผัสวิถีชาวบ้านแท้ๆ ที่ลงเยาะจับปลาในลำห้วย สนุกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จากนั้นไปชมและลองฝีมือกับงานจักสานกระติบข้าว ของใช้คู่ครัวอีสาน ที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น และสำหรับสายสุขภาพ ต้องไม่พลาดกิจกรรมทำข้าวหมากสมุนไพร ที่ใช้ข้าวเหนียวหมักกับสมุนไพรพื้นบ้าน ได้รสเปรี้ยวหวานกลมกล่อม เป็นของดีที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วยครับ และนี่คือน้ำสมุนไพร อีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้าน ดื่มแล้วสดชื่น บ้านสองคอนยังมีผลิตภัณฑ์ OTOP จากผืนผ้าไหม ถูกนำมาดัดแปลงเป็นกระเป๋าผ้าทรงไห ดีไซน์น่ารัก ต่อด้วยของกินรสเด็ดประจำหมู่บ้าน น้ำพริกกากหมูมะขามอ่อน และน้ำพริกกากหมูดักแด้มะขามอ่อน ที่ทั้งกรอบ หอม มัน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ครบเครื่อง เคล็ดลับอยู่ที่กากหมูที่ทอดจนกรอบพอดี คลุกเคล้ากับมะขามอ่อนรสเปรี้ยว เค็ม หวาน กลายเป็นรสชาติที่ชวนให้กินไม่หยุด ใครได้ลองต้องขอซื้อกลับบ้านแน่นอน และอีกหนึ่งกิจกรรมที่สะท้อนภูมิปัญญาอันชาญฉลาด คือการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ ที่คนในชุมชนนำไม้ไผ่มาแปรรูป เป็นของใช้สุดน่ารักเช่น ที่วางโทรศัพท์ และที่วางปากกา การสานแหด้วยมือ ทุกชิ้นทำด้วยมืออย่างประณีต เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ สะท้อนถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และยังช่วยสร้างรายได้ให้คนในชุมชนอีกด้วย บ้านสองคอน อาจเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวยิ่งใหญ่ของผู้คน ไม่ว่าคุณจะอยากพักผ่อน อยากหาความสงบใจ หรืออยากเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่นี่พร้อมต้อนรับด้วยรอยยิ้มและความจริงใจเสมอ แล้วคุณจะหลงรัก บ้านสองคอน ชุมชนเล็กๆที่อบอุ่นที่สุดในอีสานใต้แห่งนี้
สองคอน ดินดอนสุโข แหล่งสาโทหวาน สืบสานภูมิปัญญา ผ้าไหมมัดหมี่ มีปลาแซบหลาย เปิ่งฝายชะลอน้ำ น้อมนำชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง เราชุมชนบ้านสองคอน ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคน มาเที่ยวบ้านเรานะครับ บ้านเรามีประเพณีวัฒนธรรม ที่นักท่องเที่ยว มาเที่ยวมาชมผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน พวกเราชาวบ้านสองคอน รอทุกท่านอยู่นะครับ